ภาพสะท้อนการรับมือภัยพิบัติผ่านบทเรียนจาก Godzilla น้ำท่วมแผ่นดินไหว ไฟป่า พายุ ภัยธรรมชาติเหล่านี้ครับคือสิ่งที่มนุษย์พบเจออยู่ตลอดเวลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการรับมือครับ และนี่คือบทเรียนสำคัญที่ถูกสะท้อนผ่านไคจูสุดคลาสสิกแห่งโลกภาพยนตร์อย่าง Godzilla Godzilla ในฉบับปี 1954 เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดดึกดำบรรพ์ที่ตื่นขึ้นมาและกลายพันธุ์จากระเบิดนิวเคลียร์ Godzilla มันจึงเป็นเหมือนกับการโต้กลับจากธรรมชาติต่อมนุษย์ที่กำลังทำลายล้างโลก แก่นของหนัง Godzilla ในตอนนั้นเนี่ยจึงเป็นความกลัวต่อระเบิดและสงครามครับ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเนี่ยความหวาดกลัวต่อสงครามของคนญี่ปุ่น ก็ค่อยเปลี่ยนกลายเป็นความเกรงต่อภัยธรรมชาติแทนครับ อย่างในปี 2025 นี้ครับ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เสี่ยงต่อภัยพิบัติอันดับต้นๆของโลก เนื่องจากตั้งอยู่ในบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อย หรือวงแหวนแห่งไฟ เกิดสึนามิและไต้ฝุ่นอยู่บ่อยครั้งด้วย ในภาพยนตร์ยุคใหม่เนี่ยพี่ก๊อตจึงเป็นเหมือนตัวแทนของภัยพิบัติครับ
อยากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเท่าฟ้า
เพราะหลังจากที่ Godzilla โผล่มาสร้างความเสียหายและกลับคืนสู่ทะเลไปเนี่ยสิ่งที่เหลือเอาไว้ก็คือบ้านเมืองที่เสียหายราบเป็นหน้ากลองครับ คนที่รอดเนี่ยก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ไม่ต่างจากการผ่านพ้นภัยธรรมชาติในแต่ละครั้งเลย แต่ว่านั่นไม่ได้หมายถึงการยอมรับและยอมแพ้เสมอไปครับ มนุษย์นะครับแม้จะไม่สามารถหยุดยั้งภัยธรรมชาติได้ แต่มนุษย์สามารถป้องกันความเสียหายและรับมือให้ถึงที่สุดได้ครับ ในภาพยนตร์ชิน Godzilla เนี่ยเราจึงได้เห็นการเสียดสีรัฐบาลที่รับมือภัยพิบัติได้อย่างล่าช้ามากๆ ขั้นตอนยุ่งยากซับซ้อนเต็มไปหมด มีการประชุมที่ยืดเยื้อ เมื่อญี่ปุ่นต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ในขณะเดียวกันมันก็เป็น showcase ที่ดีในการเจาะลึกกระบวนการทำงานของรัฐบาลและทีมรับมือภัยพิบัติด้วย ในความเป็นจริงครับญี่ปุ่นเนี่ยได้แผลแบบนี้มาตั้งแต่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ 7.3 ริกเตอร์ที่ฮันชิงในปี 1995 แล้ว เผยให้เห็นจุดอ่อนของการรับมือภัยพิบัติในญี่ปุ่น เพราะการตอบสนองของนายกรัฐมนตรีที่ล่าช้าไปหลายชั่วโมง และกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นในตอนนั้น ยังต้องรอคำสั่งจากผู้ว่าราชการจังหวัดก่อน จึงจะสามารถเข้าช่วยเหลือได้ อีกทั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยด้อยมาตรฐานมากครับทำให้พังถล่มเละเทะ และระบบสื่อสารที่ล้มเหลวก็ทำให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงเลยครับ หลังเหตุการณ์นี้ครับญี่ปุ่นจึงได้ปฏิรูปครั้งใหญ่ ด้วยการแก้กฎหมายให้กองกำลังป้องกันตนเองเนี่ยเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในสถานการณ์วิกฤตได้ทันที และมีการกำหนดหน้าที่อย่างชัดเจนของศูนย์จัดการภัยพิบัติ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ให้มีมาตรฐานมากขึ้น รวมถึงระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่สามารถแจ้งเตือนประชาชนผ่านโทรศัพท์บ้านและโทรศัพท์มือถือได้ภายในไม่กี่วินาทีเมื่อเกิดแผ่นดินไหว นั่นจึงทำให้ในเหตุการณ์สึนามิโทโฮกุในปี 2011 ที่มีความรุนแรงสูงถึง 9.0 ริกเตอร์ ญี่ปุ่นสามารถช่วยชีวิตผู้คนและจำกัดความเสียหายได้ดีกว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ฮันชิงหลายเท่า และได้ก้าวขึ้นมาเป็นแถวหน้าของการรับมือภัยพิบัติระดับโลกเลยครับ ทีนี้ครับหันกลับมาดูประเทศไทยที่ก็ต้องรับมือภัยพิบัติอยู่บ่อยครั้ง อย่างในปีนี้ที่ต้องเจอทั้งแผ่นดินไหวแล้วก็น้ำท่วมใหญ่ที่กำลังทวีความรุนแรงจนเข้าขั้นวิกฤต รัฐบาลเนี่ยไม่ควรก้มหน้ายอมรับแล้วปล่อยให้ความเสียหายมันบานปลายต่อไปเรื่อยๆ เพียงเพราะมันเป็นภัยธรรมชาติ แต่จากที่ผ่านมามากขนาดนี้แล้ว รัฐบาลควรเรียนรู้แก้ไขข้อบกพร่อง และเตรียมรับมือให้ดีให้ได้ ก่อนที่สักวันหนึ่งบททดสอบภัยพิบัติระดับ Godzilla จะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย สุดท้ายนี้ครับทางทีมงาน Connect the Dots ต้องขอแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยทุกท่าน ขอให้ทุกคนปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือทั้งหมดใน Move มัน EP นี้ EP หน้าเราจะ Move ไปมันเรื่องไหนกันต่ออย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
ประมาณว่า Godzilla ด้วยหรือเปล่า หน้าเธอมัน Godzilla ด้วยหรือเปล่า